บ่ได้มาจีบ มื้อนี้อ้ายมาถามเจ้า ว่าน้องกับเขา เป็นกันแล้วหรือบ่ ปากคนสาวเว้า มื้อวานน้องเข้าห้องหอ เป็นจริง บ่น้อ คือเขาเว้ากันแน่บ่ นัดอ้ายจะแต่ง กับอ้ายเดือนสามเดือนสี่ คือเป็นจังสี บอกอ้ายได้บ่คำแพง วันงานของน้อง ผ่านไปแล้วบ่ คำแพง พออ้ายฮู้ทราบแจ้ง หมดแฮงล้มลงกับที่ ขาอ้ายมาอ่อน ใจอ้ายหลุดลงกับหม่อง ขาดสาวประคองลุกขึ้นบ่ได้ อีหลี บ่คือผู้นั้น เจ้าบ่าวของน้องอีหลี พาขวัญน้องนี้ สุขีแท้น้อนุ่งยาว เสียแล้วเสียท่าแก้วตาเฮ็ดให้อ้ายเศร้า อ้ายอยากบอกเจ้า ให้ซอยดึงอ้ายขึ้นแน่ คนลมยาคาม คนงามฟ้าวเอาอ้ายแน่ จับแขนอ้ายแม่ ให้อ้าย มีแฮงอีกทือ ขอบใจเจ้า หลาย ที่ยังมีใจเป็นห่วง น้ำตาไหลลวง เมื่อน้องจับแขนพี่ชาย สายใย บ่ขาด สายรักสวาทขาดสิ้น คนตายแด่ดิน หมดสิ้น ก็คือ พี่ ตีเดตี ตีเดตี เสียแล้วเสียท่าแก้วตาเฮ็ดให้อายเศร้า อายอยากบอกเจ้า ให้ซอยดึงอายขึ้นแน่ คนลมยาคาม คนงามฟ้าวเอาอายแน่ จับแขนอายแม่ ให้อาย มีแฮงอีกเทื่อ ขอบใจเจ้าหลายที่ยังมีใจเป็นห่วง น้ำตาไหลลวง เมื่อน้องจับแขนพี่ชาย สายใยบ่ขาด สายรักสวาทขาดสิ้น คนตายแด่ดิน หมดสิ้น ก็คือ พี่ ซ้อมเพลงครับพี่น้อง เพลง <laughs> ผลงานเพลงเสียดายน้องเด้ครับ จะเข้าห้องบันทึกเสียงซ้อมอยู่ครับ จะคิดว่าคันมีทุน ก็จะเข้าไปอัดอยู่ ไปอัดเสียง เทคเสียงใส่ ระบบใหม่ๆครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับเด้อครับ สวัสดีครับ
วิ่ง